อิสราเอลพร้อมโจมตีอิหร่าน เพราะสหรัฐยอมให้เตหะรานมีนิวเคลียร์ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาติดตามเรื่องราวการเจรจานิวเคลียร์ของอิหร่านนะคะ วันนี้นะไปถึงไหนแล้ว ข้อเสนอของสหรัฐล่าสุดเกี่ยวกับข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับใหม่ ถูกนำเสนอถึงอิหร่านแล้ว เมื่อวันเสาร์นี้เอง โดยไซยิดบัตอัลบูไซดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของโอมานนะคะ นำไปให้ เขาไปเยือนเตหะราน สั้นๆก็คือเอาตัวเนี้ยไป ไม่สามารถส่งแฟกซ์ค่ะ ต้องไปยื่นด้วยตัวเอง ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยการเจรจาระหว่างเตหะรานกับวอชิงตัน มาโดยตลอด ประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับนิวเคลียร์เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว จะว่าไปแล้วก็เป็นการยื่นคำขาดประมาณนั้น เขาเสนอต่ออิหร่านผ่านโอมานตอน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่ที่ขอไม่เปิดเผยนามอีกนั่นแหละ เขาให้สัมภาษณ์กับ New York Times บอกว่าข้อเสนอของทรัมป์เนี่ยมีการจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรระดับภูมิภาค ประกอบด้วยอิหร่าน สหรัฐอเมริกา ซาอุดิอาระเบีย และรัฐอาหรับอื่นๆ แน่นอน กลุ่มอ่าวเศรษฐีนั่นแหละค่ะ Axios นี่แหละเป็นคนรายงาน แล้วเขาบอกว่าข้อเสนอนี้รวมการจัดตั้ง พันธมิตรระดับภูมิภาคในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม เพื่อวัตถุประสงค์ทางพลเรือน เอามารวมกันซะเป็นก้อน และคนที่จะคอยตรวจสอบก็คือสหรัฐ คุมหมดทั้งตะวันออกกลาง ว่างั้นเถอะ Axios ยังเปิดเผยอีกนะคะว่าสหรัฐและ ไอ เอ อี เอ ก็คือเป็นองค์กรปรมาณูเพื่อสันตินั่นแหละ จะเป็นผู้ดูแลพันธมิตรกลุ่มนี้ สหรัฐอเมริกาต้องการให้โรงงานเสริมสมรรถนะของกลุ่มพันธมิตรไม่ใช่อยู่ที่อิหร่าน เดาซิจะให้ที่ไหน ใครที่ทรัมป์อยากเอาใจมากที่สุดก็คนนั้นนั่นแหละ เพราะว่าซาอุดิอาระเบียก็แสดงความจำนงว่าต้องการจะมีโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ พูดง่ายๆสหรัฐจะให้ซาอุมี แล้วก็เอาให้อิหร่านมารับ ผลพลอยได้อันนี้ แต่ห้ามตั้งที่อิหร่าน ใครจะยอมเนาะทำไปได้ แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อรายนี้ยังบอกอีกว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่าน เน้นย้ำเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาว่ากลุ่มพันธมิตรภูมิภาคไม่สามารถทดแทนการเสริมสมรรถนะภายในอิหร่านได้ในหนทางใดหนทางหนึ่ง นี่ก็คือคำพูด หลอกหลอกหรือกับดักที่คิดว่าคนอื่นเขาโง่เนาะการไม่ให้มีที่อิหร่านให้ไปมีที่อื่นก็คือไม่ให้อิหร่านมีนั่นแหละยังไม่ชัดเจนนะคะว่าสหรัฐจะยอมให้อิหร่านเสริมสมรรถนะยูเรเนียมหรือไม่หากอิหร่านตกลงจะเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรในภูมิภาค นิวยอร์กไทม์ยืนยันนะคะข้อเสนอเกี่ยวกับนิวเคลียร์ของสหรัฐนั้นโดย main ก็คือหยุดเสริมสมรรถนะยูเรเนียมอย่างสมบูรณ์ให้มาเข้ากลุ่มแล้วคอยรับผลว่าทางนี้เขาจะส่งให้แค่ไหน แต่ Axios รายงานว่าสหรัฐอนุญาตให้อิหร่านเสริมสมรรถนะยูเรเนียมระดับต่ำในดินแดนอิหร่านนั่นก็คือปณีประนอมว่ามีก็ได้แต่ต้องอยู่ในระดับต่ำแค่ไหนล่ะเขาบอกว่าให้อิหร่านลดการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้ว ข้อจำกัดและขีดจำกัดเขาให้ สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะมาตรฐานของ เจ ซี พี โอ เอ หรือการควบคุมหรือสัญญาการควบคุมเรื่องสมรรถนะยูเรเนียมให้ต่ำกว่านั้นอีกอืมใครจะยอมตั้งใจไม่ให้เขารับแหละจริงไหม รู้ก็รู้อยู่ข้อเสนอยังห้ามอิหร่านสร้างโรงงานเสริมสมรรถนะแห่งใหม่ที่ดำเนินการวิจัยพัฒนาเครื่องเหวี่ยงห้ามเสริมสมรรถนะยูเรเนียมในโรงงานใต้ดินด้วยไม่บอกว่าระยะเวลาใดแต่สรุปก็คือไม่ให้มีนั่นแหละภายใต้ข้อเสนอนี้อิหร่านจะต้องจำกัดกิจกรรมเสริมสมรรถนะทั้งโรงงานเหนือพื้นดินและใต้ดินและจะต้องรื้อถอนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในการดัดแปลงแปรรูปยูเรเนียมทั้งหมดรู้อยู่แล้วว่าอิหร่านเขายืนยันยังไงก็ไม่ล้มโปรเจกต์การเสนอแบบนี้ก็ดูถูกความคิดของอิหร่านหรือจริงๆแล้วก็คือทำไปอย่างนั้นเพื่อให้อิหร่านปฏิเสธกันแน่สำนักงานของเนทันยาฮูนะคะบอกว่ารายงานอันเนี้ยเป็นสัญญาณเตือนว่า อิหร่านเนี่ยมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะดำเนินโครงการนิวเคลียร์ให้เสร็จสิ้นเพราะว่าข้อสรุปของทรัมป์ที่เสนอให้อิหร่านก็คือค่อยๆลดและในที่สุดให้ดับแต่สื่อบางฉบับบอกว่าให้ยกเลิกไปเลยแล้วไปเข้าร่วมกับกลุ่มตะวันออกกลางที่ที่ทรัมป์ยังไม่ได้เปิดเผยว่าจะเป็นก็น่าจะเป็นซาอุนั่นแหละแล้วคอยรับอานิสงส์จากซาอุและรู้ได้ไงว่าจะได้รับจะได้รับแค่ไหนอย่างไร คือกดอิหร่านให้อยู่ใต้ซาอุและคุมโดยสหรัฐและก็องค์กรปรมาณูเพื่อสันติอีกชั้น แม่ พูดเหมือนกับว่าอิหร่านเนี่ยหน่อมแนมไม่สามารถที่จะเอ่ยเงยหน้าอ้าปากเองหรือไม่สามารถที่จะขัดขืนอะไรประมาณนั้นหรือจริงๆแล้วเสนอมาเพื่ออิหร่านปฏิเสธในขณะที่สื่อสหรัฐนะคะ Axios บอกอย่าง นิวยอร์กโพสต์นิวยอร์กไทมส์บอกอีกอย่างทรัมป์โพสต์ค่ะเมื่อบ่ายวันจันทร์เมื่อวาน เขาบอกว่าคือเขาโพสต์ใน Truth Social ของเขานะคะบอกว่าภายใต้ข้อตกลงที่มีศักยภาพของเราเราจะไม่อนุญาตให้มีการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมใดๆในอิหร่านแน่สวนกันแบบเต็มๆชัดเจนนะคะว่าสหรัฐไม่ได้อนุญาตไม่ได้ผ่อนปรนอย่างที่สื่อ Axios พูดไม่ต้องเดาก็รู้ค่ะว่าอิหร่านจะตอบสนองอย่างไรด้านแม่ทัพของกองทัพอิหร่านออกมาย้ำว่าได้เตรียมการสำหรับการรับมือการโจมตีจากสหรัฐและอิสราเอลอย่างเต็มที่แล้ว Financial Times นะคะออกมาบอกว่าข้อมูลข่าวกรองภาพถ่ายดาวเทียมของตะวันตกบ่งชี้ชัดว่าอิหร่านมีการเคลื่อนย้ายระบบป้องกันขีปนาวุธมีการเคลื่อนย้ายฐานยิงขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศด้วยมีการเคลื่อนย้าย เอส สามร้อย ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซื้อมาจากรัสเซียด้วยในสถานีนิวเคลียร์คือเข้าไปใกล้เข้าไปปกป้องอะไรประมาณนี้แต่ไม่มีรายงานเรื่องฐานใต้ดินนะคะว่าอยู่ตรงไหนข้อเสนอของทรัมป์มันก็คือกับดักให้อิหร่านจบโครงการนิวเคลียร์โดยสันติในที่สุดนั่นเองป่านนั้นยังกลัวอิสราเอลโกรธอีกนะคะทรัมป์มารีบมาโพสต์เลยเพราะอิสราเอลหัวร้อนได้ข่าวว่า สหรัฐหรือทรัมป์เนี่ยโอนอ่อนผ่อนตามยอมให้อิหร่านมีการเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์แม้ว่าจะให้น้อยๆก็แปลว่าผ่อนปรนเพราะอิสราเอลยืนยันต้องไม่มีเลยสหรัฐก่อนหน้านี้ก็ยืนยันต้องไม่มีเลยล่าสุดนี้โพสต์ไปแล้วไม่มีเลยกลัวไหมกลัวว่าอิสราเอลจะเคืองขณะที่เนทันยาฮูตอนนี้ก็หัวร้อนนะคะตอนคิดว่าสหรัฐน่ะจะผ่อนปรนกับอิหร่านนะคะจริงๆแล้วทางอิสราเอลเนี่ยมีมติร่วมเลยนะ ว่าให้จัดการกับอิหร่านเนทันยาฮูก็เลยบอกว่าจะโจมตีอิหร่านโดยไม่ง้อสหรัฐก็ได้คณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลสภาลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าอิสราเอลจะต้องโจมตีอิหร่านและแบบนี้มันจะมีสันติภาพในตะวันออกกลางได้อย่างไรมีแต่จะระเบิดศึกใหญ่ ซึ่งอาจเกิดก่อนยุโรปก็ได้หรือเกิดไล่เลี่ยกันก็ได้เพื่ออะไรเพื่อแบ่งกำลังของพันธมิตรโลกหลายขั้วเพราะถ้าเปิดศึกใหญ่พร้อมกันนะคะพันธมิตรโลกหลายขั้วยังไงก็ต้องแบ่งกำลังแต่พันธมิตรขั้วเดียวอย่างสหรัฐและสหราชอาณาจักรก็ต้องแบ่งกำลังเช่นกันมาติดตามใกล้ชิดกันเลยว่าใครจะมือลั่นก่อนตะวันออกกลางหรือยุโรปเรื่องนี้ดูเหมือนว่าอิสราเอลจะมีคะแนนนำนะคะในเรื่องบ้าคลั่งถือดีมีโอกาสกดปุ่มก่อนใคร